สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ SmartGold ภาพรวมตลาดทองคำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ถือว่าเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับที่ราคาทองคำส่งสัญญาณชัดเจนในการ break out ขยับขึ้นมายืนเหนือ 4,200 เหรียญได้ โดยสามารถปิดสัปดาห์นะครับบวกขึ้นมาเกือบ 150 เหรียญ โดยภาพรวมตลาดนะครับยังคงเล่นข่าวความคาดหวังในการลดดอกเบี้ยในช่วง 10-11 ธันวาคมนี้ ตลาดนะครับยังคงไปต่อได้หรือไม่ และมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปเป้าที่เท่าไหร่ เชิญรับฟังจากคุณหมอได้เลยครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนในทองคำผ่าน MTS Gold แม่ทองสุขครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 1 ธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของปี 2568 แล้วนะครับ ราคาทองคำในช่วงคืนวันศุกร์ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องครับโดยขึ้นมายืนเหนือระดับ 4,200 เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้ แล้วก็ราคาก็สามารถค่อยๆคืนตัวมาที่ระดับ 4,250 ในเช้าวันนี้นะครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะ confirm นะครับว่าทิศทางราคาทองคำอยู่ในแนวโน้มทิศทางขาขึ้นนะฮะเพียงแต่ว่าระยะสั้นก็ยังเล่นข่าวเรื่องการลดดอกเบี้ยของเฟดซึ่งยังมีความไม่แน่นอนสูงนะครับเราก็เล่นเนื้อข่าวตรงนี้ ดังนั้นคำแนะนำโดยองค์รวมเนี่ยก็เชื่อว่าราคายังเป็นแนวโน้มทิศทางขาขึ้น แล้วก็แนะนำให้ทยอยเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัว แนวรับสำคัญตอนนี้จะอยู่ที่ 4,200 ในระยะสั้นและ 4,150 ในระยะกลางนะครับ ก็ขอให้ท่านนักลงทุนค่อยๆปรับตัวเข้ากับสภาพของตลาดนะครับ ภาพรวมของราคาทองคำเรายังเชื่อว่าจะสามารถขึ้นไปทดสอบไฮเดิมที่ระดับ 4,380 เหรียญได้ โดยที่ขึ้นกับ ในช่วงวันที่ 10 ธันวาคม อาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับเฟดประชุมตลาดยังคาดการณ์ว่า เฟดน่าจะต้องลดดอกเบี้ยได้ 0.25 นะครับตอนนี้ให้น้ำหนักถึงประมาณเกือบ 90% ก็เรียกว่าภาพรวมๆของตัวเลขเศรษฐกิจ ที่ออกมาที่มากดดันเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการตกงาน หรือคนว่างงานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยังกดดันที่ ต้องการให้เฟดลดดอกเบี้ย ดังนั้นในเชิงของการลงทุนในทองคำ ก็ยังย้ำว่าให้นักลงทุนกลับเข้า ลงทุนแล้วก็เริ่มเข้าซื้อขาย ทองคำให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าตลาดก็เรียกว่าตอนนี้ มีความแข็งแกร่งกลับมาปกติเกือบจะทุกประการแล้ว เพียงแต่ว่าบางครั้งเราก็จะเห็นการเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงของตลาดเป็นเรื่องปกติ แม่ทองสุกตอนนี้ก็มีถึง 12 สาขานะครับ ซึ่ง 2 สาขาที่เพิ่งเปิดก็คือ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต และสาขาที่ 12 ที่เปิดแล้วก็คือซีคอนสแควร์ ศรีนครินทร์ ซีคอนศรีนครินทร์เนี่ยเราอยู่ที่ชั้น B1 Basement นะครับตรงข้ามกับ ดองกี้ที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของ ญี่ปุ่นซึ่งตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะครับดองกี้ แล้วก็ข้างในถัดจากร้านเราเข้าไปก็จะเป็น ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งต้องถือว่า มีความ หลากหลายของสินค้าจริงๆนะครับอยู่ชั้น basement 1นะครับที่ซีคอน ศรีนครินทร์ท่านที่อยู่ตรงนั้นสามารถใช้บริการกับแม่ทองสุกได้ก็ย้ำว่าแม่ทองสุกเรามีทั้งทองคำแท่งแล้วก็ silver แท่งนะครับ เห็นนักลงทุนหลายคนต้องการก็เราก็ผลิต silver บริสุทธิ์ 99.99 นะครับซึ่ง ก็การซื้อ silver เรารับซื้อคืนด้วยซึ่งแตกต่างกับร้านอื่นๆหรือบริษัทอื่นๆที่ท่านอาจจะต้องดูแลความถูกต้อง แล้วก็ดูแลเรื่องของมาตรฐานสินค้าซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้อง มีโรงงานในการผลิตเองซึ่งแม่ทองสุก MTS Gold เรามีโรงงานผลิตทั้งทองคำแท่ง และผลิตทั้ง silver แท่งที่ได้มาตรฐานสากลครับ ก็ ใกล้ตรงไหนไปตรงนั้นนะครับแล้วก็สามารถซื้อขายผ่านแอปพลิเคชันของแม่ทองสุกได้ ในทุกๆธนาคาร เรามีแอปพลิเคชันของเราเองที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือเรื่องของ ระบบ ผ่าน MGB และ MTS Go X นะครับ ก็ ติดต่อได้แล้วก็สมัครง่ายสามารถซื้อและขายได้ โชคดีและสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณหมอสำหรับมุมมองตลาดทองคำในสัปดาห์นี้และขอบคุณนักลงทุนทองคำทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรายการ SmartGold พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ